เอ๊ะ ยังไง เก๋ไก๋สไลเดอร์ควงสไปรท์กินข้าว แปะป้ายแจงสถานะชัดๆ หลังประกาศเลิกกัน เล่นเอาแฟนๆ ต่างจับตามองไม่น้อยสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของเก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ กับสไปร์สไลเดอร์ คู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ หลังฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศว่า ตอนนี้ได้เลิกรากัน และเหลือเพียงสถานะเพื่อนเท่านั้น แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนมองว่านี่เป็นการเลิกกันจริงๆ หรือแค่สร้างกระแสเอาคอนเทนต์เฉยๆ ล่าสุด 8 มิถุนายน 2564 ก็มีเรื่องให้ต้องจับตามองอีกรอบ เมื่อเก๋ไก๋โพสต์คลิปลง IG Story กับสไปร์สไลเดอร์ พร้อมข้อความว่าการแสดงทั้งนั้นยาย หวัดดีเพื่อนไป หวัดดีเพื่อนฟอส ขณะที่ฝ่ายชายก็ได้โพสต์ IG Story ควงเก๋ไก๋ไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมเขียนข้อความว่าพาเพื่อนมากินข้าว ก่อนที่ทางเก๋ไก๋จะรีโพสต์ IG Story ดังกล่าว มาที่ Instagram ส่วนตัวของตัวเอง พร้อมเขียนข้อความไว้ว่า เรียนในโรงเรียนเลยได้เพื่อนดีๆ แบบนี้มาเป็นแฟนเก่าค่ะ ไอฮิปโป กลับไปอยู่ในน้ำไป งานนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานะของทั้งคู่ในตอนนี้จะเป็นอย่างไร จะมีความสัมพันธ์อย่างที่แปะป้ายบอกชัดๆ กำกับไว้ว่าแค่เพื่อนและแฟนเก่าจริงหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ ว่าทั้งคู่นั้นจะลดสถานะมาเป็นแค่เพื่อนกันแล้วจริงๆ หรือว่าแค่แกงหม้อใหญ่ให้แฟนคลับนั้นงงกันเล่นๆหรือเปล่า